ยำแมงกะพรุนน้ำมันงาจิ้มซีฟู้ดครับทุกคนเมนูที่ใครถามหากันเยอะเหมือนกันโอ้โหน่ากินมากน่ากินมากมาครับ อืม อืม ครับ อืม มีแบบแมงกะพรุนที่เขาหั่นชิ้นเล็กๆมาด้วยนะครับทุกคนเอามาห่อสาหร่ายกิน แบบนี้ ใส่น้ำยำ ของกี้เองนะฮะ เรียบร้อยครับทุกคนยำแมงกะพรุนน้ำมันงา น่าทานน่าทานไหมล่ะ นี่เลยครับ หมดแต่กินสวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับแมงกะพรุนน้ำมันงานะครับเหมือนที่กินไปเลยครับทุกคน อร่อยครับเดี๋ยวทำง่ายเดี๋ยวกี้บอกวิธีทำช่วงกลางๆนะครับแต่ว่าวันนี้กี้ใช้น้ำจิ้มแล้วก็น้ำยำของกี้เองนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจตอนนี้ผลิตแล้วนะครับก็ไปทักได้ที่เพจน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับกี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว ไลน์ แอดตรงนี้เดี๋ยวกี้ขึ้นไว้ให้นะครับทุกคนอร่อยทุกคนอร่อยทั้งแมงกะพรุนทั้งตัวน้ำจิ้มเลยแหละ <laughs> ดูสิครับแมงกะพรุนแต่รอบนี้ไม่ได้ตัวใหญ่ๆแบบเป็นตัวแบบ
เป็นตัวแบบ
เต็มอุ้ยเต็มตัวแบบสวยๆนะครับไปละ <laughs> แมงกะพรุนดิ้นได้ ลวกแล้วครับ นี่เลย น้ำจิ้มก็แบบเจ้มจนเจ้มจนเราสามารถมาหั่นตัวที่เป็นผักชีลงได้นะครับทุกคนมันก็จะได้ความหอมผักชีสดๆ อืม เขาจะมีความเป็นแบบเจลลี่เจลลี่ครับเพราะว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า jellyfish ครับมันจะแบบ ฉ่ำอ่ะ อันนี้กี้สั่งมาจากร้านประจำของกี้นะครับ ที่มหาชัย จริงๆเราก็สามารถหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้แหละ แต่เวลาเอาน้ำยำกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรวมกันนี่อร่อยนะครับ อืม อร่อยมาก วิธีทำนะทุกคน ทำง่ายมากนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
วิธีทำก็ง่ายมากเลยครับ แน่นอนครับทุกคนน้ำมันงานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ทุกคนจะใช้ยี่ห้อไหนก็ใส่ลงไปได้เลยนะ ใส่เยอะมันก็จะหอมครับ หลังจากนั้นก็จะใส่ตัวน้ำพริกเผา น้ำพริกเผานะครับ ผมใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะทุกคน พริกเผาเนี่ยเขาจะมีความหวานของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะได้สีสวยๆด้วยนี่เลย เพิ่มความนัวนิดนึงครับ ใช้เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ แต่จะไม่ใช้น้ำปลานะ เพราะว่ากลิ่นน้ำปลามันจะแรงครับทุกคน หวานนิดนึง นิดเดียวครับ หลังจากนั้นคนให้เข้ากัน หอมงามากเลยครับทุกคน แล้วเราก็ใส่งาเข้าไปเพิ่มเติมด้วยนะครับ มันจะได้แบบว่ามีความแบบสวยๆน้ำมันงา นี่เลย แค่นี้เองจริงครับทุกคน แล้วก็เราก็จะใส่แมงกะพรุนเข้าไปละ นี่เลยน้ำยำน้ำมันงาของเราครับ น่ากินไหมล่ะ ง่ายจริงๆครับทุกคน วันนี้กี้ได้แมงกะพรุนแบบตัวเล็กๆมาด้วยนะครับ ที่เขาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แต่เราก็ยังมีตัวใหญ่ๆของเรามาเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้ดอกอาจจะไม่สวยมากครับ อันนี้ลวกแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จัดการคนให้เข้ากัน เรียบร้อยครับทุกคน ยำแมงกะพรุนน้ำมันงา น่าทานน่าทานไหมล่ะ นี่เลยครับ
ง่ายไหมครับทุกคนวิธีทำนะฮะ ก็ไปลองทำกันกี้ว่ามันเป็นอะไรที่แบบทำง่ายอะครับ กินแล้วมันกินอร่อยอะทุกคน อืม แค่ลวกๆประมาณสักสิบวิยี่สิบวิสามสิบวิแล้วแต่ความชอบ อืม กินกับสาหร่าย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเงี้ยอร่อย ยำน้ำมันงามันก็จะแบบหอมหอมน้ำมันงา หวานพริกเผา อะไรประมาณนี้ครับ นัวๆกับซีอิ๊วลงไปนิดนึงเงี้ย อืม แบบชิ้นเล็กๆก็อร่อยดีนะครับ แบบมันทานง่ายอ่ะ อืม แล้วเหมือนเขาจะซึมตัว น้ำยำมันน้ำมันงาของเราได้ดีมาก แมงกะพรุน เนี่ยกินอย่างเงี้ยอร่อยอร่อยเธอ น้ำยำ ปึ้ง น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปหน่อยนึงอย่างเงี้ยครับ ม้วนเข้าปาก อืม กินกับแตงกวาฉ่ำๆยิ่งแบบอื้อหือ อืม มันจะต่างกันนิดนึงครับตัวที่เขาแบบเป็นชิ้นเล็กๆที่เขาหั่นมาแล้วทุกคนแล้วเอามาลวกมันจะเข้าได้ดีกับพวกน้ำมันงาต่างๆของเราที่เรายำลงไปแต่ถ้าเกิดเป็นชิ้นใหญ่ๆที่มันเป็นเจลลี่เจลลี่หน่อยครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเวลาเคี้ยวเข้าไปมันจะเหมือนมีน้ำแตกในปากทุกคนแบบชุ่มฉ่ำอ่ะคล้ายๆว่าชุ่มฉ่ำในปาก jellyfish ติ้งนองติ้งนอง จิ้มน้ำยำนิดนึง อืม มันอร่อยตรงนี้แหละทุกคน มันจะแบบเหมือนเคี้ยวเจลลี่เจลลี่อย่างเงี้ยจริงๆนะ อุ้ยลมมา เนาะตัวเด้งๆอ่ะ ดู ดูครับทุกคนเนี่ยฮะ เนื้อเขาถ้าเราลวกแบบว่าไม่ได้แบบนานมากเนี่ยครับ เขาก็จะแบบมีความแบบฉ่ำๆอยู่ข้างในอยู่ มาปิดท้ายคำนี้นะครับแมงกะพรุน น้ำมันงาจิ้มซีฟู้ด และจิ้มน้ำยำ ไปกันเลย โอเคครับทุกคนเรียบร้อยนะครับยำแมงกะพรุนน้ำมันงาเดี๋ยวกี้ไปกินต่อหลังไมค์อีกนิดนึงนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากทำทานก็ทำทานได้ง่ายๆหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้น้ำจิ้มซีฟู้ดของกี้นะครับก็จะมีโปรอยู่สามขวดแบบนี้นะครับสองร้อยสิบเก้าบาทส่งฟรีนะครับปกติขวดละเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดสองขวดแล้วก็น้ำยำเอาไปผสมทำเป็นพวกยำหมูยอยำวุ้นเส้นอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับไปหาได้ที่เพจน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกินกับกี้นะครับหรือว่าไลน์แอดตรงนี้เลยนะครับทุกคนวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราได้เดินต่อไปขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับลาไปลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเผ็ดเหมือนกันนะน้ำจิ้มนะอร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย